โอเค มาต่อกันอีก part เลยครับผมนะ ล่าสุดเราได้ปืนนี้มา แล้วก็เราฆ่าไอ้เจ้าพวกที่มันต่อต้านเรา โอ้ย อ้าว พอจามปุ๊บมันมาปั๊บเลย ไปแล้ว ไหนอยู่ไหน นี่ไงอืออือนี่ นี่ไง โอ้แรงทีมสุดยอดเลยปืนนี้ โอเค อาร์ พี จี โดน โดน ปืนไฟ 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 โอเคสอบปืน นี่ไง ตาย โอ้โคตรแรงเลยปืนนี้ โอเค ไล่ไปได้แล้ว อู้ฮะอ๋อเห็นเพลงขึ้นนึกว่า นึกว่ายังไม่ไป โอเค ไป เดี๋ยวนะ รูปคนสีแดงก็ไม่มีละ ไป เอ็น พี ซี ที่ไม่รู้จักแล้วภารกิจจำเป็นดีกว่า เก็บก่อนอ่าฮะสวัสดี
You're the archivist my father told me about.
พอ คุณคือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงนี่
Although, I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland
ผมรู้สึกผิด หวังที่พ่อ เลือกอยู่บนแผ่นดินใหญ่
rather than return with you.
แทนที่จะกลับมาพร้อมกับคุณ
Not to say that your help isn't appreciated,
เราขอบคุณมากที่ คุณมาช่วยแต่เราก็อยากให้เขามาช่วยด้วยเหมือนกัน
but we could have used his aid as well. If you haven't already heard from the others, the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
เผื่อจะยัง ไม่มีใครเล่าให้คุณ ฟัง เจ้าของเหมืองวอลเลนกำลัง ปกป้องไข่ของสัตว์ประหลาดที่เราเอยที่พาเราไปสู่หายนะ
While our main plan is to summon Charles into a duel and fight him to the death, we've devised a perfect trap as a precaution that may help defeat him.
แผนการหลักของ เรา เออของเราคือเราจะเรียกเอชาวมาและสู้กับมันจนตัวตาย แต่เราจะวางกับกับดักหรือกับดับมันนะกับดักไม่ใช่เหรอ แต่เราจะวางกับดักที่ยอดเยี่ยมไว้เป็นแผนสำรองเพื่อช่วยให้คุณสังหารมันได้อ่า
Go attach these remote explosives to each of the support pillars under the wood bridge out there.
ช่วยติดตั้ง ระเบิดควบคุม ระยะไกล พวกนี้ที่เสา
Then meet me back here.
ค้ำ แต่ละต้นของสะพานไม้ตรงโน้นทีสิ แล้วกลับมาหาฉันที่นี่ โอเค ไปติดตั้งกับระเบิด ใช่ไหม ตรงสะพานใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวนะ ก็ข้างหลังนี่หว่าใกล้ๆเลยนี่ เพราะฉะนั้นไม่ควรลงไปดีกว่า วางระเบิดแล้ว ศูนย์จุดแปด ศูนย์ทับแปด How to วาง อ๋อให้วางตามนี้เลยใช่ไหม โอเค วางแปดอัน ตรงนี้อีก โอเค ฝั่งละสี่ อ่าฮะ จะระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้นะ ก็แปลว่าพอโอเคติดตั้งเสร็จแล้ว
That's the tallest and weakest bridge on the island. So if Charles ever crosses it, we can blow him sky high.
เออ นั่นเป็นสะพานที่สูงที่สุดและเปราะ และเปราะบางที่สุดบนเกาะ ถ้าชาวข้ามมาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลย
I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon and fight him.
ผมจะคอยเตรียมพร้อมจุดระเบิดนะ แต่คุณต้องเป็นคนเรียกมันมาและต่อสู้กับมัน
Here, take this.
เอาละ ครับนี่ไป สิ
It's the key to the temple.
นี่คือกุญแจเปิดวิหาร
Once you think you're prepared enough, you can break in and fight the battle of a lifetime.
เมื่อ คุณคิดว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็บุกเข้าไปและ เข้าต่อสู้ในศึกครั้งยิ่งใหญ่นี่เลยสิ โอเค ฮะ แป๊บนึงนะ เอ่อ ใช้ไข่เรียก ชาวมาและปิดฉากช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัว โหยังเร็วไป เดี๋ยวขอไปหาอีกคนนึงก่อน โหยังเร็วไป เพิ่งเก็บได้สาม เอ้ยเก็บได้สองฟองเองนะ สีฟ้ากับสีเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิด ผมว่ามันตัวร้าย มันตัวร้ายแล้วแหละ ไอ้วอลเลน
The Archivist, in all your radiant glory.
เจ้าของพิพิธภัณฑ์ เปี่ยมด้วยบารมีอันรุ่งโรจน์
Paul entrusted me with a key to one of the mines containing an egg,
พอไว้ใจ ให้ ผมเก็บกุญแจ เปิดเหมืองแห่งหนึ่งที่
but before I give it to you,
มีไข่อยู่
I have to warn you about something.
แต่ก่อนที่ผมจะให้กุญแจกับคุณ ผมจำเป็นต้องเตือนคุณบาง เรื่อง
There's an ancient shrine on the island, a pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
มี มีวิหารโบราณตั้งอยู่บนเกาะแห่งนี้ ซึ่งมีรูปร่างพีระมิดที่มีปริซึมลึกลับอยู่ด้านบน
The prism seems to have been designed for one purpose,
ปริซึมนั้นน่าจะถูก ออกแบบมาเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ
to destroy monster eggs.
เออทำลายไข่ของสัตว์ประหลาด อืม น่าสนใจ
Three slots are carved into the prism,
มีของ สามช่องมีช่องสามช่องสลักอยู่ในปริซึม
which perfectly fit the eggs.
ซึ่งพอดีกับไข่ อย่างเหมาะเจาะ
When fully loaded, a massive beam of energy is emitted,
เมื่อบรรจุไข่จนเต็ม มันจะปล่อยลำแสงพลังงานขนาดใหญ่ออกมา
seemingly drawn from the eggs themselves.
ซึ่งน่าจะดึงพลังงานมาจากตัวไข่เอง
The mutineers hope this event will lure Charles to a mortal fight as he comes in defense of the eggs.
พวกกบฏหวังว่าเหตุการณ์นี้จะล่อชาวมายังศึกตัดสินในขณะที่มันเข้ามาปกป้องไข่
Now for the real warning. Charles has the ability to absorb energy from the burst,
ทีนี้เรื่องที่ ต้องเตือนจริงๆก็คือชาวมีความสามารถใน การดูดซับพลังจากระเบิด
strengthening and enraging him.
เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่า เดิม
We saw it once before,
โอ้ชิบหาย แล้ว
and he may become even more dangerous this time.
เออเราเคยเห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่ง และรอบนี้มันอาจจะกลายเป็นตัวอันตรายมากกว่าเดิม
However, it's not my place to oppose,
ยังไงก็ตามผมไม่ควรคัดค้าน
despite the danger.
แม้ว่ามัน จะอันตราย
So, here's the mine key.
อ้าว นี่กุญแจเหมือง
Once you have retrieved all the eggs
เมื่อคุณได้ไข่ ทั้งหมดกับกุญแจเข้าสู่วิหาร
and the key to the shrine,
แล้ว
you might just be able to end this hell.
เราก็คงจะปิดฉากนรกแห่งนี้ได้ โอเค ผมว่าแล้วว่าต้องหาไข่ฟอง ต้องหาสามฟองก่อนที่เราจะไป ตรงส่วนนี้อะ ผมผมว่าผมคิดถูกแล้วแหละที่ไม่ quest หนึ่งเนี่ย มันมันกระตุกตลอดเลยพอเวลามาทางนี้ โอเค คือถ้าถ้าลงไปแล้วคือลงไปเลยนะคือ เราจะกลับมาไม่ได้อีก เพราะเพราะฉะนั้นมีแต่ฝ่าแล้วคราวนี้ มันไปทางนู้น ไปทางซ้าย โอ้โหแล้วยังจะเห็นอีกเหรอ เก็บไข่มาแล้ว โอ้โหแล้วทางตันอีกอือโอ้ โอ้โห โอ้ เอาเอาได้เฉยเลยงง what <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะผม mark รถไฟยังวะเนี่ย mark ไว้ก่อนเลย ว้า โอ้ รถไฟมันอยู่ข้างหน้ากูรถไฟผีแหละ ไม่ใช่รถไฟผม อ้าย ไม่จะมาไล่กูกูขอร้อง ว้าวตาย ไอ้พวกเวรทั้งหลาย ปืนร้อน เลยรถไฟ ยิงรถไฟกูเหรอฮะยิงรถไฟกูเหรอ ตายสักทีไอ้พวกนี้ เศษเหล็ก โอ้เอาไปมันเต็มๆไปเลยแล้วกัน โอเคเราจะไปปิดฉากกันเลยดีกว่าครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยแน่นอน ไป ไอ้นั่นอยู่ไหน เราคงต้องล่อมันมาให้หมดก่อนอะ มันผิวปากเพลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีเศษอะไรเลยเอ๊ะกล่องนี่มันกล่องอะไรวะ ลักษณะเหมือนลูกระเบิด แหมมันเฝ้าอยู่ข้างบนนั้น แถวนี้ไม่มีคนเลยเหรอ โอ้โหตกใจหน้ากาก หน้ากากโคตรน่ากลัวน่าเกลียดน่าเกลียดน่ากลัว เก็บเศษเหล็กไว้ มันได้ทีละกี่อันวะอันหนึ่งเนี่ย นั่นนั่น โอเค ได้มาแล้วหนึ่งตัว เออจบ จริงๆมันยังมีอีกนะแต่ว่าไอ จุดที่ผมไปเจอมันไม่แกะเดี๋ยวผมขอไปสำรวจก่อน ขอเศษเหล็กมาอัพสักทีหน่อย อีกคนอยู่ข้างบน มันคงไม่เห็นผมหรอกมั้ง เอ๊ะมันใช้กุญแจเปล่าห้องนี้ ไม่ใช้ด้วย มีกล่องให้เปิดอีกอ่า มีหีบให้เปิดหีบหรือกล่องกันแน่ หีบแล้วกัน อ้าว ฮึบ โอเค นี่มันสามชิ้น ไม่มีอะไรเก็บแล้ว สภาพเตียงเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย โอเค ไปต่อไม่ได้ ออกทางเดิม ปุ๊บ มีเศษเหล็กแม่ เศษเหล็กนี่ไม่ได้เลย โอเค เฮียตอนนั้น ตามมาเลย มันไม่เห็นได้ไงวะนะ โอเค วางไข่เลยแล้วกัน มันจะไม่สคริปต์แล้วกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ยรูปพีระมิด อ่า วางไข่ สามฟอง ไปรอบๆ อ่า ไข่สุดท้าย ไข่สุดท้าย
Step away from the shrine, stranger.
ออกไปจากวิหารซะเจ้าคนแปลก หน้า
You don't know what you're doing.
แกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังทำอะไร
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
วางไข่ลง ช้าๆแล้ว ทิ้งไว้บน พื้น
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แก ทำลายผู้คน มากมายหากแกคิด จะทำตามแผนที่แกวางเอาไว้ ไม่ทันแล้วครับผม
No! No!
ไม่ไม่เจ้าโง่
You fool! You doomed us all!
แกจะทำให้เราตายกันหมด โอ้มันมาแล้ว นี่มัน นี่มันบัฟนี่หว่า โอ้โห รอเลยนะครับ เราต้องวิ่งแล้ว ลุย รัน รัน อ้าว ต่างคนต่างวิ่ง ต่างคนต่างหลบ อ้าว ตาย วอลเลนตาย เรียบร้อยแล้ว โอเค เราต้องไปตรงสะพานระเบิด ไอสะพานระเบิดที่ที่ว่าเราจะไปมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่ได้แล้ว
โอ้ โอ้ ชิตอ้าว โอ้รถไฟชิบหายแล้วเออปืนไฟปืนไฟปืนไฟ เฮ้ยมันโดดได้ด้วย โอ้มันโดดได้ โอ้มันก็ยังวาร์ปได้อีก อะไรอะ เฮ้ยมันวาร์ป โอ้ เดี๋ยวนะแล้วจุดที่เราจะไปคือมันอยู่ไหนอะ เออ เฮ้ยปืนไฟปืนไฟก่อนปืนไฟก่อน มันแพ้ปืนไฟแน่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ต้องปืนไฟวะ ติดไฟสักที โอเค เออปืนนี้ปืนนี้ โอ้โหสายฟ้ามันกันปืนกลเหรอวะเนี่ย ผมยิงมันไม่เข้าเลยอะ ปืนนี้แล้วกัน เฮ้ยมันเริ่มโมโหแล้วมันเริ่มโมโหแล้ว นี่ไง เฮ้ยเริ่มเป็นเหลือครึ่งหลอดแล้วทุกคน ชาวนรกแตก นี่ไงปืนร้อนปืนร้อน นี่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 เออเออปืนไฟก่อนเลย โอ้แต่รถไฟเรามีปัญหาตอนนี้ผมต้องอัพให้มันเต็มไปเลย ไปไหนหรอนี่ไง โอเค อยู่ห่างแล้ว ตาย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว นี่ไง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  อะไรอีกอะ โอ้เดือดจังเลยโอ้ ปืนไฟแล้วปืนไฟแล้ว อีกนิดเดียวมันจะตายแล้ว โอ้ปืนร้อนเกินไปอีก อ้าว โอ้ตายสักทีเถอะขอร้อง มันวับไปวับมาเยอะเลยเนี่ย ปืนลูกตุ้มหน่อยเถอะ ไม่ไงโดน เออ เอออัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนปืนไฟปืนไฟปืนไฟ ไฟ เฮ้ยมันตายห่าเลยด้วยวะ นี่ไง ลูกสุดท้าย เพื่อคนดูเออ เอ้ย เออ ปืน ไม่ไงโดน อ้าวสะพานระเบิดสะพานระเบิดแล้ววู้ ปิวซะ อ่าล่วงลงมา โอ้ โอ้ย เสียบลงตรงหน้า นี่คือจบแล้วใช่ไหม คือมันตายเรียบร้อยแล้ว แม่ไอ้โดยรวมโดยรวมถือว่าสนุกนะถ้าเกมแนวๆนี้เอาจริงๆแต่ติดตรงที่ว่า มันถืออาวุธอะไรไม่ได้ด้วยสิ <laughs> ถ้า เอาจริงๆถ้าเกมนี้อัปเดตผมก็ จะทำลงช่อง เรื่อยๆนะ แต่ผมก็ไม่ยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเกมนี้อัปเดตแล้วมันจะมีอะไรเพิ่มเติม เฮ้ยมีฉากสุดท้าย มีไฟ อยู่ข้างหน้า ซึ่งไม่รู้มันคือไฟอะไร ไข่หรือเปล่าวะ โอ้ นี่มันไข่ใช่ไหม โอ้ชัดเลย นี่คือไข่ของชาวใช่ไหมที่ยังหลงเหลืออยู่อะ คือถ้าไข่มันแตกปุ๊บเนี่ย คือมันก็จะเกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ เท่ากับว่าจะมีตัวนี้มาเพิ่มอะ โอ้โหโอ้โห อะไรวะนะ โอ้ยังเหลืออีกเพียบเลยอะ โอ้ โคตรเยอะ เดี๋ยวนะ เช้าที่ผมเจอเมื่อกี้ไข่สีแดงหรือเปล่าวะ แสดงว่าถ้าแบบ ถ้าเกิดชาวมันมาอีกสีมาอีก แบบหนึ่งเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย มันก็หมายความว่าความสามารถมันจะคนละแบบเลยใช่ไหมเนี่ย ก็โอเค ไม่มีก็ไม่มีอะไร ก็ถือว่าจบไปแล้วกับเกม Choo Choo Charles ครับผมนะ ถ้ามีอัปเดตก็ จะเล่นอีกครั้งแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ